ສະບາຍດີເນາະ ปิดหน้าจอโทรศัพท์ก็สามารถฟังเพลงจาก YouTube ได้เนาะมื้อนี้ครับเจ้าจะมาสอนวิธีหาการฟังเพลงใน YouTube โดยการปิดหน้าจอหรือว่าเราออกจากแอป YouTube นี่เราสามารถลิ้นอันอื่นได้เนาะแต่ว่าเพลงใน YouTube ก็สามารถลิ้นได้ปกติเนาะโอเคเราไปเบิ่งวิธีและขั้นตอนต่อไปนี้ไปชมกัน
ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາມາສອນວິທີການຫຼິ້ນ YouTube ທີ່ສາມາດປິດໜ້າຈໍໄດ້ເນາະ ອ່າ ຫຼືວ່າຫຼິ້ນແອັບອື່ນໄດ້ ແຕ່ເພງໃນ YouTube ກໍຫຼິ້ນໄດ້ປົກກະຕິ ອ່າ ກ່ອນອື່ນເຮົາເຂົ້າໄປທີ່ Chrome เนาะ เข้าไปเลย เข้าที่ Chrome ອ່າ ເຂົ້າໃນທີ່ Chrome ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປທີ່ Search นี่เนาะ พิมพ์คำว่า YouTube เนาะ youtube dot com มา .com ก็แปลว่าจุดนั่นเองเนาะแล้วก็ search เข้าไป search เข้าไปไปฮอดหน้าตัวนี้เนาะฮอดหน้านี้แล้วให้กดจึ้งมองแอป YouTube นี่เออกดจึ้งจึ้งเข้าไปแล้วเปิดแท็บใหม่อ่าเปิดแท็บใหม่กดเข้าไปอ่าหลังจากกดเปิดแท็บใหม่แล้วเราไปที่เลขสองเห็นบ่แจทางขวาเนาะแจขวาเบื้องเทิงเนาะเลขสองกดเข้าไปหันแล้วแท็บใหม่ที่เราเปิดกี้นี้จะอยู่ลุ่มนี่เนาะเราติ๊กว่างๆอ่าจะออกหน้าต่างแบบนี้อ่าออกหน้าต่างแบบนี้หน้าต่าง YouTube นั่นเองเนาะฮอดจุดนี้ให้เราไปที่สามเม็ดเบื้องขวานี่เนาะเห็นบ่สามจำเบื้องขวานี่นี่ติ๊กเข้าไปเออติ๊กเข้าไปตัวนี้ แล้วเลื่อนลงมาเนาะเลื่อนลงมาเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปติ๊กมองสี่เหลี่ยมนี่เด้อเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปติ๊กเข้าไปอ่าติ๊กแล้วบ่เนาะติ๊กแล้วจะเป็นหน้าต่างแบบนี้อ่าสมมุติเราอยากฟังเพลงเนาะกด search อยู่ลุ่มเนี่ยมันอยู่เทิงเนาะกด search อยู่ลุ่มนี่เนาะ search อ่าตัวอย่างเพลงเพลงลาวเนาะอ่าเพลงลาวเพลงลาวเพลงลาวนั่นเองเนาะกด search เข้าไป มาแล้วเนาะเพลงลาวในใดก็มีหมดเนาะอ่าตัวอย่างเปิดเพลงใดเพลงหนึ่งเนาะเปิดเพลงนี้อ่าเอาเปิดเพลงนี้ลิ้นเพลงนี้ปกติเนาะอ่าหลังจากอ่าเฮาลิ้นเพลงนี้แล้ว home เนาะกดบัตรหนึ่งปุ่ม home เข้าไปอ่ามันจะออกนี่แล้วเฮาเลื่อนลงมานี่เฮาจะเห็นว่ามีคือเครื่องลิ้น เอ็ม พี สาม นี่เนาะเฮาติ๊กมองนี้อ่าเพลงก็จะลิ้นปกติอ่าแล้วเฮาก็จะลิ้นได้ปกติเลย เสียงลงกันหน่อยหนึ่งเนาะสามารถลิ้นได้แบบปกติตัวอย่างอยากเข้า Facebook บ่ก็ลิ้นได้ปกติอ่าถ้าเราอยากปิดก็ปิดได้เพลงแต่ลิ้นได้ หรือเราจะเปิดก็เปิดเข้าไป หรือเราจะปิดหน้าจอเนาะปิดหน้าจอเอาปิดหน้าจอเบิ่งเออปิดหน้าจอก็ลิ้นได้อ่าเปิดหน้าจออีกก็ลิ้นได้ปกติอ่าสบายสบายเนาะสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนเพลงใหม่เนาะเพลงนี้เราบ่มักเราก็เพียงแต่กดปุ่มปุ่ม home ขึ้นมาเนาะกดให้มันออกตัวนี้อ่าเราก็ไป search เพลงใหม่อ่าตัวอย่างเพลงนี่เนาะ search เพลงใหม่ตัวนี้อ่ากดฟังเพลงใหม่อ่าเห็นบ่นี่เพลงใหม่ได้นี่อ่าเพลงใหม่ ແລ້ວເຮົາກໍກົດ Home ຄືເກົ່າ ເຮົາກໍກົດມາຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ປົກກະຕິ ເອີ ໂດຍທີ່ໜ້າຈໍເຮົາ ເຮົາຢາກຫຼິ້ນ app ໃດ ຢາກຫຼິ້ນເກມບໍ ຢາກຫຼິ້ນຫຍັງມັນກໍຫຼິ້ນໄດ້ປົກກະຕິເລີຍເນາະ ບໍ່ຄ້າງ ບໍ່ມີບັນຫາອີກ ອ່າ ເພງກໍຫຼິ້ນໄດ້ປົກກະຕິ ອ່າ ໂດຍທີ່ເຮົາປິດໜ້າຈໍໄດ້ເລີຍເນາະ ບໍ່ມີບັນຫາເນາະ ອ່າ ອັນທີ່ງ່າຍໆ ທຸກໆຄົນເຮັດໄດ້ເນາະ ຂໍຂອບໃຈເນາະ ຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ແລະກົດຕິດຕາມເນາະ.